ดูสีสันผักของเราครับ สีสันน่ากินมาก สวัสดีนะครับผม คลิปนี้ผมจะพามาผัดแหนงกะหล่ำเนี่ยเป็นแหนงกะหล่ำคือที่เราตัดกะหล่ำออกนะครับ แล้วเขาจะมีแหนงก็แตกขึ้นมากับตอกะหล่ำเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เรามา ตัดแต่งก่อนนะครับ เราจะตัดเอาส่วนที่เขาไม่สวยออกนะครับ ตัดอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้ จากนั้นเราก็ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งนี้เลย เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการกินนะครับ เวลาเราไปผัด จากนั้นเราก็มาหั่นพริกนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นพริกจินดาแดง มาหั่นตามความยาวอย่างนี้เลย นั้นก็กระเทียม ประมาณหนึ่งหัวครับ ทุบ มะเขือเทศสามลูกนะครับ ถ้าได้มะเขือเทศลูกใหญ่ก็จะดีนะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีนะ ผมจะใช้เป็นมะเขือเทศสีดา ผมผัดนี่ผมจะเตรียมเป็นซอสผัดไปเลยนะครับ จะได้ง่าย ผมจะใส่น้ำตาลทราย ประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนชาฮะ แล้วก็นี่นี่ฮะ ผงชูรสใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา แล้วก็จะมีซอสปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชา ต่อหนึ่งเสิร์ฟเราจะใช้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะเค็ม แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยผมจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ เพราะว่าอันนี้ผัดยอดผักเราจะเน้นเป็นน้ำมันหอย จะได้อร่อย โอเคครับ แค่นี้นะฮะ เครื่องปรุงเรา จากนั้นก็จะใส่น้ำเปล่านะฮะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ เตรียมซอสของเรานะ คนนะฮะ แล้วก็ทำการคนเราจะคนให้ซอสของเราละลายก่อน เราจะได้ซอสผัดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นก็มาเริ่มติดไฟกัน ใส่น้ำมันนะน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับใส่น้ำมันไปประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะพอ ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะไปเดี๋ยวเวลาเราผัดออกมาเขาจะเลี่ยนนะครับ เราต้องใส่น้ำมันแค่พอน้อย วนน้ำมันให้รอบกระทะนิดนึง รอน้ำมันร้อนครับ เตาแก๊สผมมันเร่งไฟแรงไม่ได้มากนะครับเพราะว่ามันเป็นหัวอินฟราเรด ถ้าเตาแก๊สใครที่ใช้ไฟแรงๆได้นะครับผมแนะนำให้ผัดไฟแรงๆนะครับผัดผักเนี่ย เพราะว่าถ้าผัดผัดไฟแรงๆเนี่ย สีเขาจะได้สวยนะฮะสีผักจะสวย รสชาติจะกรอบอร่อยนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนให้เราใส่พริกที่เราซอยไว้นะฮะ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราบุไว้ มะเขือเทศอย่าเพิ่งเอาลงนะครับเอาพริกกับกระเทียมก่อน เราจะผัดพริกกับกระเทียมก่อน ผัดพริกกระเทียมให้เขามีกลิ่นหอม นะครับพอพอพริกกับกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมเรียบร้อยแล้วให้เราใส่ ผักของเราลงไปนะฮะเนี่ย เทลงไปเลย จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศเลย เราก็จะผัดให้ผักเขาเริ่มสุก เอาแค่พอสุกนะครับอย่าผัดนานเกินไปถ้าผัดนานเกินไปแล้วผักเราจะสีสันไม่น่ากิน ผัดด้วยไฟแรง ให้ผักเราสุกทั่วๆ โอเคครับเมื่อผักเรา สุกได้ที่แล้วนะครับจากนั้นเราก็ ใส่ซอสที่เราผสมไว้ลงไป นะครับเราทำการผัดให้ซอสของเราคลุกเคล้ากับผักคราวนี้ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ชิมสักหน่อย โอเคครับ รสชาติลงตัวพอดีครับ สำหรับใครที่ชอบให้มีน้ำนะครับ ก็สามารถเพิ่มน้ำอีกได้ ถ้าใครไม่ชอบมีน้ำก็แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟ ดูสีสันผักของเราครับ สีสันน่ากินมาก ตักให้หมดไปเลย โอเคครับ สีสันน่ากิน รสชาติอร่อย ทำง่ายสะดวกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟเลย